ครับพี่น้องครับสวัสดียามแลงครับผมมาแล้วมาแล้วทีมงานส่อนฮวกน้อยครับว้าวสุเรกมาครับ อ้าวพระฤาษีก็มาตัวเนี่ย ว้าว พระฤาษีเพื่อชีวิตข่อย เป็นตาใส่เบ็ดกบได้ไปย่ำนี่ มีน้องน้อยครับ
เห็นเขาใส่ตัวซัมปมือนี่
มาพี่น้องมาส่อนฮวกยามแลงครับพี่น้อง
ผมหน่อยแต่ยานุ่ม ลังโตพันยา
ส่อนฮวกยามแลงครับพี่น้องครับมาเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง ส่อนฮวกส่อนฮวก
นี่ไข่แมงดานี่สีแดงๆเดี๋ยวเบิ่งดูนี่
ไข่หอยเชอรี่ตอนนั้นนี่แดง
กูให้แมงดา
แย่งบ่ขาดบ่เฮ้ยแย่งข่อยเต้โดนๆเลยเด้นี่ มากลางทงกลางท่าพี่น้องมานี่ครับมากลางผ้าเขา มีน้องหน่อยอยู่กลางป่าเขาครับพี่น้องครับ ขึ้นทางไหนขึ้นน้ำข่อยพี่บ่ เอาวดมาซะนะ โอ้ผักเกษตร ผักเกษตรคืองามแต่ เพราะแม่นคลองแล้วบ่ เออเฮ้บเอาคือบ่
กบเขา
มีกบบ่
คิดว่า
อย่าว่าโถเว้ย เอ้ยเย้ย
เอาไป
เอากระปูก็มีมามามา เอาใส่กระตาหน่อยกระตาก่อน
เอาเลือกอยู่เฮือนเลย
มาเถอะ ใส่เบิ่งอู้มีหัวกบนี่หัวกบนี่
หัวกบด้วย
ป๊อดหัวกบเลยแจมแจม ส่อนฮวกได้ฮวกพี่น้องเอ้ยว้าว มีผู้ใดมาสอนจักเทื่อครับพี่น้อง มาแม่พระฤาษีมาเบิ่งมาเนี่ยโอ้ โหมันแมงมุม อีปูตัวนั้น อีปูอีปูมา
โอ้หลายเติบ
นี่นี่นี่ เอาไปเลือกเงื่อนเอาติ โอ้หลายเติบเลยนี่พี่น้องครับเอาใบอันนี้ดิใบยังเขียวๆนี่วะ
ตัวสนามใส่ผุนแล้ว
โอ้ดอกมัน ดอกดู
ใส่ตัวแรกเป็นนางเลือก
เต้เอาไปเลือกเงื่อนซะนะมามามา โอ้กับปูสองตัว
มันเจ้าได้หลาย
โอ้ยถุงยัง
เหลือกไว้มันใบมันหน่อย
โอ้ยผู้เฒ่าเลือกเนาะ ผู้เฒ่าก็จะเลือกเก่งอยู่ดอกไม่ยนางแล้วเรามักเลือกโอ้โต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 
คักขา
โอ้ยเขาท่าพี่น้องครับหัวกบพ่อน้อง
ยอดอยู่เฮือนเฮา
โอ้ยเอามายังไข่อันนี้ ไข่หัวเชอรี่นี่ น้องน้อยๆมีหัวครับพี่น้องครับ อุ้ย เอากระปูออกแล้วโอ้ย
กบหน่อยเต้นต้องเต้นต้องเต้น
ลูกมันก็มีมากัดหางเลยก็มี นี่หัวกบเป็นบ่
เออ
นี่มีแต่หัวกบ ไปอู้หมอคักเลยเอาอีกจักรอบ โอ้ยกระปูไตขึ้นมาเลย นี่ปูน้อย เดี๋ยวจะไปเลือกเอาพี่น้องครับ
ผ่านมาที่แรกนั่นกบสามตัวผู้
น้องน้อยๆครับพี่น้องครับอยู่กลางท้องนา พากันมาส่อนฮวกมื้อนี้ หลักศาสตร์กับพระลาเป็นคนแก่แยงครับพี่น้องครับ จะน้อยก็สิเบิดในน้ำมันหน่อยๆนึงเนาะ น้องหน่อยมันสอนไง
พุ่นอยู่นี่แหละ
โอ้พอได้แกงแรงย้อนอยู่ได้แกงส้มน้ำไม่สมแจม แก้ว ฟังไปได้ครับบาทนี้ครับ
แห้งครับอุ้ยสวยอยู่
มีบาทนี้ใบไม้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย มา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 ให้ข่อยเบิ่งน้ำแน่
หน่อยลงเลย
ใส่ตีออกพี่น้องเบิ่งน้ำดูปื๊ดบาทนี้พี่น้องเอ้ย บังนี่แห้งจังพี่น้องครับเดี๋ยวได้มันซะ เออสิดลงมาปื๊ดบังนี่พี่น้องเอ้ย แจม ฮวกกบทั้งนั้นเลย
ตัวนี้มันฮวกอีหยังหางดำๆ
ฮวกดำฮวกอันเขียดตะปาด
กินได้อยู่บ่
ฮวกเขียดเหลืองแม่นกินได้คือกันฮวกเขียดเหลือง
แล้วแต่คนบ่มัก มักบ่มัก
อุ้ยมันกำลังสิเป็นขาตัวนั้น
โอ้นี่ฮวกกบที่หลาย
ฮวกกบหลายอยู่
หลายขนาดเลย
มา มา ให้ผู้เฒ่าเฮ็ดสู่กินมื้อแลงครับพี่น้อง มา พระฤาษีเฮา
ตอนนั่นคือจังเห็นหัวปอนปหล่ออยู่บ่
โอ้หลายเติบเลยสุเละ
บ่มีแต่ฮวกกบไหมหลายขนาด
โอ้ยงามงามงาม
คนฮู้จักเขามาลุยอีหลีเลยนี่
ไม่บ่ได้ฮู้ อย่าปากอย่าปากไม่บ่ได้ฮู้ดอก
ลงเรื่องจังหน่อย ลองลงบ่
โอ้ยเอเล่เลย แต่มันเป็นขาเบิดแล้วแม่มันสิเต้นหนีเลยตัวนี้
เอาซ้ำตัวลงได้เลย เอาซ้ำตัวลงได้ บ่ได้เด้จ้ะ บ่เออ เล็บครบข่อยซ้ำได้ข้างซ้าย
สอนฮวกสอนฮวกพี่น้องสอนฮวก สอนฮวกแบบผู้บ่าวไทบ้านมานี่เฮาจวดจวด
30 บาท
โอ้ใส่หน่อไม้ส้มหลายๆก็แซ่บเด้อนี่เด้อ เดี๋ยวไปให้แม่ย่านางเลือกครับ เราถนัดเลือกแม่ย่านางบ่ต้องห่วงเลย โอ้ยมีขาเต้นออกเบิดแล้ว <laughs> มันเป็นขาไม่ออกเบิดแล้วสุเละ ยังวะกระตาตื้นโพด เนาะเอาถังขาวๆมาใครอยู่
ที่ต้องคุต้องขังแหละ
ข่อยก็ว่าอยู่ มันทราบอะไรกระตามามันจะนั่งเอากระตาไปว่าซั่นว่า สอนวนไปวนมาอยู่เลยล่ะพี่น้อง
น้องมันน้อย
บาทที่สามครับพี่น้องนี่2 บาทได้2 บาทได้บักหลายเลยครับพี่น้องครับ ไปยังพักเกษตรมันไปเองมันได้ เอามาลุ้นครับรอบที่สามครับมันโอ้มันคือแหย่เข้าแหย่เข้าเด้อเฮา
บางแน่เลย
บางแล้วบ่เริ่มบางแล้วเด้ส่วน3 บาท
คือเก่า
โอ้ยบ่บางบ่บางบ่บางแจมโอ้จะสั่นเข้าไปเลยที่ใบไม้ก็ดี
เดี๋ยวออกนี่
เอาออกนี่อันนี้น่ะขวดนี้น่ะแก้วเราผู้ใด <laughs> สีดออกมาเวลาสีดออกมาแจมนี่มันจะได้หลายเอาใบไม้ซะนะมาสันสุเลปะ
เอาใส่เลยนะไอ้ซ่ามันคือเฮียไป
มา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 
แต่เป็นไปเลือกเอา
ครับผมให้ผู้เฒ่าเลือกเอาเอาขอยกให้โอ้นี่นี่เฮียเฮียโอ้
เอาอีกจักยก
เอาอีกจักอันโอ้นี่นี่โอ้ยโอ้ยหมดหลายนะโอ้ยออกปองขาด โอ้ยผู้ถือกระตาข่อยไปอยู่ไกลแต่เนาะ <laughs>
โอ้เยอะแยะเลย
อีปูอีปู
กี่เฮือกัน
ขี้เหอะกับพ่อขี้เหอะ
หลายเติบอยู่
หลายเติบอยู่ดิ
เอาไปใส่หน้ามันสิ
ได้อยู่ดอกกูละถ้วยแกงแรงเนี่ย เราจะไปแบ่งกันกินเท่า
ทำมือย่านเปียกลงยางไว้ไว้ เอาไว้นี่ละ
โอ้ยสวยเลยพี่น้องเอ้ย
บาทต้องบาท พ่อเอาไปไหม
เอาไปเฮ็ดเนื้อเบ็ดอยู่หอยหูเป็นจังไดเนาะ
กบหัวกบนี่บ่ โอ้ยพระฤาษีข่อยไปบ่ลงมาไกลเลย
ย่านน้ำย่านน้ำ
ยานน้ำสิพระฤาษีอ่ะ
เป็นบ่อช่วงนี้เป็นบ่อ
<laughs>
สีย่านน้ำ
พระฤาษีย่านน้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องน้อยๆกันหากินได้วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะครับ แบบพอเพียงพอเพียง น้องนี่สิเป็นหน้าของ หน้าเชฟใหม่บน หามีครบพร้อมติ เอ้า มันตื่นคนที่นั่น หน้าพื้นนี่สิเป็นหน้าของเชฟใหม่เพิ่นนะครับ เจ้าของหน้าเพิ่นไปซื้องัวอยู่ เพิ่นไปสอนเบิ้งเถอะมันมีว่าซั่นมีอีหลีพี่น้องเอ้ยหวกสลักกบ โอ้ยใครบอกหอยเสลีคือหลายแท้
โอ้ยปานจังมาบ่
โอ้ยบักแต้มมึงไปใส่มาแต้ม เอาคืนเบิ้งอีกรอบนึงครับพี่น้องครับบางไปบัดนี้ บางไปพี่น้องบัดนี้เฮา
ถึงอยู่
กูยังคือเก่า
บางไรเติบ
มา เอาใครบอกหอยเชอรี่ออก
คือมีบอกหอย
หอยเชอรี่นั่นละปล่อยมันไป ไป
บางเลิกลงไรเติบอยู่
บางแล้วบางแล้ว เริ่มบางแล้ว3 บาท4 บาท
เอาไปถึงกี่เหือ
ส่วนมาหลด
ได้ไหนมาแม่
สนุกเลือกเลยไม่ใช่นางเจ้า
เอาพ่อหรอบ่พ่อเป็นยัง
พ่อหรอบ่
บ่หน่อยเด้
หลายเติบแล้วครับ พ่อแล้วเนาะ
พ่อบ่
เอาพ่อกระซิดออกเข้าบ่ดิ แตงกิ้วแตงกิ้วเดี๋ยวไปแกงกินน้ำกันเด้อบ่แรงเด้อ
แต่ว่าคันเมียบ่หายมันเชียงรากมา
เรียบร้อย ไปกินแกงหวกน้ำกันมื้อแรงว่าซั่นเมียบ่ให้ดอกนอสระลัก
สั่นนิดหน่อยเดี๋ยวพ่อเลย
นั่นเห็นบ่ไปหาว่าเขามีลูกมีเมียเขาเครียดได้นั่นมันซ่า โอ้ยพลาจะแนวใด
น้อยนั่งหนามันลูก
อุตส่าห์ว่าผู้บ่าวไทยบ้านได้นี่เนาะ เตะตัดขาแล้วมันซ่า
พี่อาผู้บ่าวนะพี่อา
มันซ่าเตะตัดขาหลักศาสตร์แล้วว่ายันหลักศาสตร์ได้เมียบ่
เดี๋ยวซะ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับโอ้ยหมันหมันหมันมานี่
โอ้ลูกน้อยใหญ่ได้ไงเด่นขี้ตมเบิดเลย
น้องน้อยๆมีหวก เสยพี่น้องเลย
คือไม่ได้ ใหญ่แน่
โอ้ มาเตนาบ่ สอนหวกสอนหวกนี่แน่แน่แน่ <laughs> หลายอยู่แม่หลายอยู่ พอดีแล้วเราเห็นคลิปเราสิมาสอนมาจักแล้ว
คนรู้จักหัวเขามายองอีหลีเด่น
น้องน้อยๆนะครับอยู่กลางทุ่งนานี่พี่น้องเอ้ย ไปแม่ย่านางเลือกบาดนี่ แม่นางเราถ่ายอยู่เราสิเลือกแล้ววะ ไปสอนมาโลดสิเลือกให้ดอกแล้ววะ แต่การอยู่เนาะสุเรแจมอยู่แจมอยู่
โอ้ยหลายมันตัวนี้
พอได้กินแรงครับพี่น้องครับ
หลายเติบไปเลย
อาหารอีสานบ้านเฮาตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
รายการรายการ
ปาด ครบเขียดปาด
อ้าวบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ไป มาข่อยหิวเอาก็ได้ ไปแม่ย่านางเลือก
ว่าข้าบัวนั่นไว้จ่องมาเลยนะ <laughs> แต่ลงงุ่มมาเลย
บัดยามมันใหญ่มา
ยางเลยจุบัว
มันก็สิลงหนองโอ้ลงให้หน้านี่ครับพี่น้องครับนี่เฮาก็มาใส่เบ็ดกบเอาบัดนี้ เพราะยามนี่ยามใส่เบ็ดกบ
ยางเลยจุบัว
บ่คิดว่าสิมีฮวกครับน้องน้อยๆสำนีมีเสยครับพี่น้องครับ ไป กลับกลับกลับบ้านนี่โอเคพี่น้องครับ เดินทางกลับบ้าน นะครับ มื้อนี้มาทงหน้า หาเล่นทงเล่นท่าพี่น้องเอ้ย ได้ฮวกไปแกงแรงแล้วมื้อนี้ บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับอาหารอีสาน บ้านเฮา นั่นก็คือฮวก ไป ใช่ล่ะรถข่อย ล้างมือบ่
โอ้มันจะกอจะเกียเนี่ย
คอลง
<laughs> เตรียมจะขึ้นอย่างเดียวเลย
ไปไปเมื่อบัดพี่น้องครับเดี๋ยวไปให้แม่ย่านางเลือกครับพี่น้องโอเคพ้อกัน คลิปนี้ครับกับแกงฮวกน้อยโอ้สอนฮวกน้อยเอาไปแกงฮวกกบฮวกกบ โอเคไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย วิถีชีวิตอีสานบ้านนา กับพลาและกับทีมงานมานี่นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งยามแมลงครับผม